สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเพลงพระราชนิพนธ์ สี่สิบแปด คงอยู่คู่ฟ้า วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเพลงพระราชนิพนธ์ สี่สิบแปด คงอยู่คู่ฟ้า จัดโดยเอกอัครศิลปินแห่งสยามประเทศ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพเชิงคีตศิลป์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การแสดงได้นำเสนอเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งชุด สี่สิบแปด เพลง ในรูปแบบซิมโฟนีสมบูรณ์แบบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ สำหรับวงดุริยางค์ประกอบด้วยสยามฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราวงออเคสตราโอเปร่าชั้นนำแห่งประเทศไทย กับสยามซิมโฟนีแอตตาวงออเคสตราเยาวชนไทยที่ได้รับรางวัลระดับโลกจากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และกรุงเวียนนาออสเตรีย มีนักร้องประสานเสียงกว่า หนึ่งร้อย คน ทั้งคนไทยและต่างประเทศ มีคุณพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นนักร้องรับเชิญกิตติมศักดิ์ ขับร้องบทเพลงรักคืนเรือน Love Over Again นอกจากนี้ยังมีสเตซี่ ชาเพนดาราแห่งวงการมหาอุปรากร และดารานักร้องรับเชิญจากวงการเพลงแจ๊ส ป๊อป และลูกทุ่งนับเป็นการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์รูปแบบคลาสสิกที่งดงามมากที่สุดงานหนึ่ง โดยนำเพลงพระราชนิพนธ์ในรูปแบบที่ไม่เคยมีการนำเสนอมาก่อน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพา ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นวันแรก มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจากวิทยาลัยและคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยบูรพา เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร อาทิ วิทยาลัยวิจัยและวิทยาการปัญญา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะแพทยศาสตร์ คณะการจัดการและการท่องเที่ยว และคณะศิลปกรรมศาสตร์ รวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ในการนี้ได้พระราชทานพระราชโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายนับว่าเป็นผู้ทรงความรู้อย่างลึกซึ้งในสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษา และพร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ประกอบวิชาชีพตามแนวที่ถนัด เพื่อให้ได้รับความสำเร็จในกิจการงาน วันนี้จึงอยากจะพูดกับทุกท่านเรื่องคุณสมบัติสามประการ ที่ส่งเสริมให้คนเราสามารถปฏิบัติงานจนบรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างแท้จริง คุณสมบัติประการแรกคือความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถให้สูงขึ้น และให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงต่างๆ จะได้มีศักยภาพที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประการที่สองคือการยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมของวิชาชีพ ที่จะกำกับประคับประคองตน ให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์แท้ อาจจะช่วยให้งานสำเร็จผลเป็นความดีความเจริญทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม ประการที่สามคือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นมิตรไมตรีกับเพื่อนร่วมงานทุกฝ่ายทุกระดับ จะได้สามารถร่วมมือประสานงานกันได้อย่างราบรื่นแน่นแฟ้น ซึ่งอำนวยผลโดยตรงต่อความสำเร็จของงาน หากบัณฑิตพิจารณาให้ดีก็จะเห็นจริงว่า นอกเหนือจากความรู้ที่แต่ละคนได้รับจากการศึกษา คุณสมบัติทั้งสามประการนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้โดยแท้ จึงขอให้ทุกคนเร่งสร้างสมอบรมคุณสมบัติทั้งนั้น ให้เกิดมีขึ้นในตนโดยครบถ้วนสมบูรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ดำรงเหรียญประยูรรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นำคณะผู้บริหารบริษัทไฮไฟออเรียนไทยจำกัดมหาชน และกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเฝ้า ถวายเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เภสัชกรอภิสิทธิ์ ชัฒนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะกรรมการมูลนิธิคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะกรรมการมูลนิธิและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณแม่คุณภาพเฝ้าถวายเงินสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เฝ้ารับประทานเงินจำนวนดังกล่าว นางวิไลวรรณ ลายถมยานายกมนุษยสัมพันธ์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนำที่ปรึกษาและคณะกรรมการเฝ้าถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยในโอกาสนี้ประทานพระวโรกาสให้ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของมนุษยสัมพันธ์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์เฝ้ารับประทานรางวัลเกียรติยศด้วย
เปิดนางสาวลัคนา ลีลยุทธโยธิน
เภสัชกรอภิสิทธิ์ชัฒนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำนางสาวลัคนาลีลยุทธโยธินกรรมการบริษัทซิลบอสประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัทคณะกรรมการโครงการแบรนด์รังนกแท้เพื่อกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณแม่คุณภาพเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เฝ้ารับประทานเงินจำนวนดังกล่าว
กรรมการบริษัท และขอประทานพระอนุญาตเกล้ากระหม่อม และคณะผู้เข้าเฝ้าร่วมในการถ่ายพระรูปเพื่อไปเขตระหว่างแดน
และประทานเข็มเที่ยวระลึกกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์
คนสืบไป
แก่ผู้บริหารบริษัท
สมควรแล้วแต่
และคณะกรรมการโครงการด้วย องคมนตรีติดตามการช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดชุมพร พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้ไปติดตามการช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดชุมพรที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่แก้มลิงตามพระราชดำริโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้กล่าวรายงานสรุปการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมว่าได้เกิดอุทกภัยในจังหวัดชุมพรตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งจังหวัด แปด อำเภอ หกสิบห้า ตำบล ราษฎรได้รับความเดือดร้อน เก้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม คน ซึ่งจังหวัดได้ช่วยเหลือเยียวยาแล้ว นอกจากนี้มีพื้นที่การเกษตรเสียหาย สองพันสามสิบเจ็ด ไร่ ทั้งหมดได้รับเงินและนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพแล้ว ส่วนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดชุมพร ยังมีบางพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นถนนสายหลัก พบว่าเมื่อเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน น้ำจะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร จึงจำเป็นต้องทำโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริ คือขุดคลองผันน้ำคลองชุมพรเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล หากก่อสร้างโครงการนี้สำเร็จจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ซ้ำซากได้เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองชุมพรด้วยการขุดคลองหัววังพนังตะเพื่อระบายน้ำให้ลงทะเล จากนั้นองคมนตรีได้ไปตรวจดูพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยซ้ำซากบริเวณถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด โดยกล่าวว่าการแก้ไขปัญหานั้นราษฎรต้องเปิดใจยอมรับการก่อสร้างที่อาจจะส่งผลกระทบบ้างแต่หากเกิดประโยชน์สูงสุดกับส่วนรวมควรให้ความร่วมมือขณะเดียวกันภาครัฐก็ต้องเป็นธรรมในการจ่ายเงินเวนคืนที่ดินให้กับผู้ที่มีส่วนได้เสียด้วย ภาคเอกชนและคณะบุคคลเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังภาคเอกชนได้รับพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประกอบด้วยบริษัทเรนเวิร์สจำกัดบริษัททริปเปิลฮาร์ทจำกัดบริษัทลาซานอพาร์ตเมนต์จำกัดบริษัทรัศมีเจริญถาวรจำกัดบริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์จำกัดบริษัทเฟรนชิพซูเปอร์มาร์เก็ตบริษัทเมทริกวิศวกรที่ปรึกษาและสถาปนิกจำกัดบริษัทนิวทริชั่นอิมพรูฟเมนต์จำกัดบริษัทโชคลาภบุญชัยจำกัดบริษัท เอ็น วี เอ็น วี ไทยจำกัดและนายเกษมอัศวะเบญญาในนามบริษัท วาย เอส เอส International จำกัดเป็นประธานในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์จำนวนสิบรูปมาจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดยานนาวาวัดกุณฑีรุทธารามวัดกำแพงกรุงเทพมหานครวัดเสนาสนารามวัดนิเวศธรรมประวัติวัดจุมพลนิกายารามพระนครศรีอยุธยาวัดบ้านดงน้อยวัดบางสแกสุพรรณบุรีและวัดหนองลานกาญจนบุรี วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์และราชอาณาจักรมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีประชาชนทยอยเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่องและก่อนกลับยังร่วมกันซื้อไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจัดทำขึ้นเพื่อนำรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาโรงพยาบาลศิริราชพร้อมอุปกรณ์การแพทย์และสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ทุกคนยังได้รับผ้าพระราชทานรวมถึงอาหารและน้ำดื่มพระราชทานสำหรับยอดประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะนี้มีมากกว่า เจ็ดล้านห้าแสนคนและมียอดเงินที่ประชาชนร่วมกันทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเป็นจำนวนมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ